สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม EP นี้ครับเราจะมาดู INART Studio กันอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วรีวิวให้ดูไปขึ้น1ต่อ 12 Batman The Dark Knight เวอร์ชัน Christian Bale แล้วก็ติดใจนะงานค่าย INART Studio ตอนนั้นก็บอกว่า Pre-order วูคง1ต่อ 6 ไปแต่วูคงยังไม่ออกนะครับ คราวนี้มาดู Michael Jackson กันก่อนเลยครับนะไปเห็นมาแล้วก็ตกใจว่า เฮ้ย InArt ทำไมเคิลด้วยเหรอ โคตรสวยเลยนะ แต่พอจะไปสั่งมันหมดเกลี้ยงแล้วนะ แล้วก็เป็น resale นะครับ แล้วก็ราคาขึ้นไปนะ2-3 หมื่นบาทเลยบน eBay แต่ไปเจอแม่ค้าคนหนึ่งเจ้าประจำเคยสั่งของกับเขาแล้วเขาบอกว่ายัง pre ได้อยู่ยังสั่งได้อยู่เป็นล็อตใหม่ออกมา นี่ก็เพิ่งได้มานะ ก็ราคานะอยู่ที่ประมาณ19,000มั้ง18,900อะไรประมาณนี้แต่เหมือนตอนแรกจะประมาณ16,000อะไรอย่างนี้นะก็นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแอบหายากเหมือนกัน เพราะว่าเห็นในกลุ่มเนี่ยพอรูปออกมาของจริงออกมาคนถ่ายรูปโชว์กันก็นะอยากได้กันเต็มเลยนะแล้วเขามีอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะออกมาก็คือเป็นเวอร์ชัน Smooth Criminal นั่นเองนะครับ ตัวนี้เลยน่าสวยเหมือนมาก แล้วก็เป็น Action Figure ก็คือมันจัด pose ท่าได้ขยับได้เท่มากนะ อันนั้นก็แอบ pre ไปแล้วเหมือนกัน แต่ของจะออกปี 2026 ปีหน้า เดี๋ยวก็รอชมกันได้ แต่วันนี้จะมาดูตัวแรกของ InArt ก่อน Michael Jackson นะครับ Hot Toys ก็มีนะ ปล่อยออกมาหลายเวอร์ชันเลยนะ มี Thriller มีเวอร์ชันอัลบั้ม Bad นะครับ History Dangerous อะไรอย่างเงี้ยนะ หลายตัวเลยแต่ของ Hot Toys ตอนนั้นก็แอบดูแล้วเฉยๆนะ InArt เหมือนงานจะละเอียดกว่า มีค่ายหนึ่งที่ปล่อยออกมาแล้วราคาไม่แรงนี่เลย Big Dog กำลังเปิด pre กันอยู่เป็นเวอร์ชันจากอัลบั้ม Thriller นะครับ ชุดแจ็คเก็ตสีแดง ราคารู้สึกจะอยู่ 3,000 กว่าบาทเองนะ1ต่อ 6 ด้วยแต่ยังไม่แน่ใจเพราะค่ายนี้ไม่เคยเห็นเลย ก็รอดู InArt น่าจะออกมาเรื่อยๆนะสำหรับ Michael Jackson Collection ก็เดี๋ยวรอเล่น InArt นี่แหละนะ จบสวยๆ แน่นอน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันก่อน เดี๋ยวงงว่าทำไมอยู่ดีๆ มาเก็บ Michael Jackson นะครับผมนะถ้าพูดถึงศิลปินต่างประเทศที่ชอบมากที่สุดนะ ตั้งแต่เด็กฟังเพลง เต้นตามดู MV อะไรสารพัดนะก็ Michael Jackson นี่เลยนะครับ แล้วมันมีจุดเริ่มต้นก็คือเนี่ยเห็นแล้วแหละคนมีการขายของสะสมนะทั้งของเก่าของใหม่ของไมเคิลเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้ววันนั้นก็ไปได้อันนี้มากับคอลเลกชันบัตรคอนเสิร์ตครับผม Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok ปี 1993 ก็คือ 27 ปีที่แล้วนะครับ ได้มา 3 ใบสำหรับ World Tour นี้นะ สีน้ำเงิน นะสีเงิน แล้วก็สีแดงนะครับผมจัดที่ National Stadium นี่เลยวันที่ 24 สิงหาคมปี 1993 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีก 2 เวอร์ชั่น 2 สีนะบัตรมีทั้งหมดรู้สึกว่า 5 ราคา สีแดงนี่คือบัตรถูกสุด 500 บาท แล้วก็สีน้ำเงินนี่บัตร 1,000 บาท แล้วก็มีสี silver สีเงินคือบัตรราคา 2,000 บาท ขาดอีก 2 สีก็คือรู้สึกเป็นสีทองแดงกับสีทองนี่เลยนะครับนะว่าจะตามเก็บให้ครบอยู่ใครมีอยากปล่อยทักมาได้ Facebook DJ Ten Smith ครับจะเก็บให้ครบเลยนะ เพราะว่ามีความหลังกับคอนเสิร์ตอันนี้ตอนเด็กๆ อย่างที่บอกว่าชอบ Michael Jackson มาก แต่ที่บ้านเป็นบ้านคนจีนอาม่าไม่ยอมให้ไปดูพวกคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้เลย ก็ขอแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปดูกับเขาเสียดายมากก็เนี่ยมาเก็บบัตรคอนเสิร์ตนะ แล้วก็มีปี 1996 ครับผมอันนี้กับ History World Tour อันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 1996 นะครับ จัดที่เมืองทองธานีนะครับ มา 2 ครั้งด้วยกันนะกับ Michael Jackson ที่มาเล่นที่กรุงเทพนะครับ เมืองไทยนะก็ไม่ได้ไปดูทั้ง 2 ครั้งเลยก็เสียดายเหมือนกันก็ล่ะตอนนี้มาไล่เก็บของสะสมกันนะ มันจะมีที่เป็นพวก Pepsi Collection ด้วยกระป๋องเป๊ปซี่หมวกเสื้อแจ็คเก็ตโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใครมีไม่อยากเก็บแล้วอยากเอามาปล่อยทักมาได้หมดเลยนะครับ ว่าจะไล่ตามเก็บนี่แหละ แล้วก็เริ่มเก็บมาสักพักนึงแล้วตอนนี้เดี๋ยวได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะเป็นเทปคาสเซ็ตนะครับอัลบั้มของ Michael Jackson แล้วก็ Funko Pop ครับผมนะ Michael Jackson นะเดี๋ยวรวมมาให้ดูตอนนี้รออีกชิ้นหนึ่งมันยังเดินทางไม่ถึงเดี๋ยวมาครบๆแล้ว เดี๋ยวจัดให้ดูแน่สำหรับใครที่ชอบนะครับ Michael Jackson มาคราวนี้มาแกะดูกันเลยครับ กล่องก็อย่างที่เห็นเลยนะ เป็นสีเทาเงินเงิน InArt มีโลโก้ MJ นะครับ มาแค่นี้เรียบๆนะ ก็คือเหมือนตอนนั้นเลยนะแบทแมนกล่องสไตล์ InArt จะไม่หวือหวาจะเป็นสไตล์เรียบๆแบบนี้ แล้วก็มีกล่องน้ำตาลมาด้วยนะครับ 1 ชั้น และอันนี้เหมือนจะเป็นถ้าเกิดเหมือนแบทแมนอ่ะมันจะมีกล่องจริงข้างในกล่องหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะอย่างนั้น ใช่แล้วครับมีกล่องจริงอยู่ข้างในอีกหนึ่งกล่องนะซ้อนมาให้เต็มที่เลยฟืบเป็นสีเงินเหมือนกันนะ แต่มีลายเพิ่มขึ้นนะครับอู้นี่ไงสวยเลยอ่ะแกะพลาสติกออกก่อน กล่องสวยครับผม ข้างหน้าก็เป็นรูป Michael Jackson มาเลยนะโอ้สวยสวยสวยนะครับ ข้างๆก็จะมีรายละเอียดนิดหน่อย และข้างหลังก็จะมีโลโก้นะ Michael Jackson อยู่แบบนี้นะครับผมก็สวยดียกขึ้นมาอย่างนี้ฟรึบนี่ ซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่แหละไฮไลท์อีกหนึ่งจุดที่ตอนเห็นคนมารีวิว เฮ้ย ให้แบบนี้เลยเหรอ อารมณ์เป็นเหมือน stage เป็นเวที และตรงนี้เป็นเหมือนแผงหลัง แล้วรู้สึกว่าจะมีไฟด้วยนะ เดี๋ยวค่อยลองเล่นกัน โอ้ มีถุงมือมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ถุงมือมาให้จับหุ่นหรือถุงมือมาแบบไมเคิลไมเคิลต้องถุงสีขาวสิว้า <laughs> เอ้ยเจ๋งว่ามีถุงมือมาให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นคู่มือนะครับ Operation Guide นะ มีเป็นเหมือนบัตรหน้า Michael Jackson มานะครับของ INART แล้วก็เปิดออกมากล่องหนึ่ง เราจะเจอกับตัวก่อนเลยนะ Body ฟึบมีมือมาเปลี่ยนให้ 1 2 3 4 คู่นะครับ แต่ยังไม่เห็นหัวหน้าของไมเคิลอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งชุด ว้าว นี่เลยครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเสื้อผ้า เข็มคงเข็มขัดอุปกรณ์นะ แล้วก็กลัวขาตั้งที่เป็นพื้นของ stage นะครับ โอ้อลังอลังอลัง อ่ะ เดี๋ยว part ออกมาเรียงให้หมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่แหละครับ part ทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนะครับ เริ่มจากถุงมือเมื่อกี้นะสีดำหนึ่งคู่นะครับ body 1:6นะครับ ชุดที่เห็นตอนนี้ก็คือจาก Dangerous World Tour นั่นเองปี 1993 ใช่เลยนะ เวทีนะครับ มีบันไดแยกชิ้นได้ 1 อัน แล้วก็ขาตั้งตรงนี้ปรับได้แยกชิ้นได้เหมือนกันนะครับ มีเข็มขัด 1 เส้น คาดเอว แล้วก็เข็มขัดคาดลำตัวอีก 1 เส้น มือ 4 คู่นะครับ จะมีแบบมีแขนมาด้วยนะ 2 คู่แล้วก็เป็นมือชี้นิ้วทำท่าไมเคิลคู่มือ 1 ชุดนะครับ แล้วก็อันนี้เลยกับแว่นกันแดดของไมเคิลใส่กล่องมาสวยงาม และก็หัวครับ ใส่กล่องมา packaging เท่มาก ดูดิ นี่มี headset ไมโครโฟน ear monitor สายฟงสายไฟผมมาแบบหน้าเนอะไม่กล้าแกะ อ่ะ เดี๋ยวไปประกอบกัน แค่ part ที่ให้มาก็ว้าวแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอลองเปิดคู่มือดูหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรพิเศษไหม เออคืออันนี้เป็น INART Collectible GYA 012 Release Date 2024 เดือน 7 วันที่ 24 นะครับ กรกฎาคม มีเวลาด้วยนะว่า 2 ทุ่ม เออ แล้วตรงนี้มันเหมือนเป็นโค้ดเป็นอะไร อะไรอ่ะ เออ เหมือนให้เราเล่นอะไรได้สักอย่างเลยอ่ะเฮ้ย นี่ไง สองใบ อารมณ์เป็นเหมือนอะไร บัตรคอนเสิร์ตเหรอ ใช่นะ อารมณ์เป็นเหมือนบัตรคอนเสิร์ตนะ เออ ให้มาสองใบ มีในซองนี้มีอะไรพิเศษ ว้าวอ่ะ เออ นะ To the king of pop, at this moment I can hear the echoes of your voice flowing from the melody of Jam, brimming with energy, reminding us to stay united in the face of adversity, to find our inner strength. Your voice exudes a tranquil yet fierce power, shining brightly for the wayward souls in the darkness. When you first performed the moonwalk, it was as you had bent gravity itself to your will. This was not just dancing, you were writing poetry with your movement. Your artistry allowed people to begin to believe in the impossible. Your music is a gift from the heavens, and your otherworldly soul perhaps from another universe entirely. Thank you for dedicating your life to proving that kindness and warmth can break down all walls. You have shown us that no matter what, we must stand united. We are the world. The INART Team. ว้าว ดีดี โอ้โห อ่านเสร็จขนลุกเลยอ่ะ มันคือใช่ นี่คือคนรัก Michael Jackson โอ้ ถ้าเอาจดหมายฉบับนี้มาขายตอนแรกซื้อเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องขอดูหุ่นด้วย <laughs> เวทีจะมีลูกเล่นอยู่ 2 จุด ก็คือฝากล่องที่เราเห็นเมื่อกี้ซื้อแผงไฟอย่าแกะออกนะครับ อยู่ที่กล่องแบบนี้เลยจะตั้งเป็นฉากนะ น่าจะแนวตั้งอย่างนี้แหละ อยู่ข้างหลังขนาดเท่าเวทีปุ้งนะครับ นี่ไงมันมีรูอยู่เป็น USB Type C Charger ต้องเสียบปลั๊กนะครับ เสียบไฟเอา power bank เสียบก็น่าจะได้ แต่ไม่มีสวิตช์ on off นะ น่าจะเสียบแล้วติดเลย เดี๋ยวค่อยลองให้ดูตอนท้ายแบบนี้ ปุ้มนะก็ฝาจะหายไปนะสำหรับกล่องก็ต้องเก็บดีๆ <laughs> แล้วก็ข้างใต้เวทีครับผมไหนดูซินะโลโก้ MJ Trademark นะครับลายเส้น Michael Jackson ข้างหน้า ข้างล่างก็มีนะครับ มันจะมีฝาหมุน ตอนแรกนึกว่าใส่ถ่านและเชื่อมตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ นี่เลย มันเป็นแม่เหล็ก เอาไว้ให้ดูดขาไมเคิลแสดงว่าใต้รองเท้านี่เลยแบบกิมมิกนะไมเคิลชอบเล่นอะไรกับรองเท้า นี่ไงครับเป็นแม่เหล็ก ช่วยดูดอีกทีนึง เผื่อเราโพสท่าไมเคิลเต้นแปลกๆ แล้วก็ชุดใหม่ Smooth Criminal เหมือนกัน เขานะออกแบบให้ไมเคิลยืนเอียงท่าอย่างนี้ได้ด้วย ตอนแรกน่าจะแบบว่าคิดอารมณ์ว่าที่เขามาเฉลยว่ามันเป็นตะปูเสียบแล้วก็ล็อกกับรองเท้าแล้วก็เอนตัวอย่างนี้ใช่ไหมน่าจะใช้อารมณ์เป็นแม่เหล็กอย่างนี้เหมือนกัน เจ๋ง โอ้ InArt รายละเอียดถือว่าดี มาดูที่ชุดก่อนครับผมนะแจ็คเก็ตวิงนะสุดเท่ signature ไมเคิลมากนะครับ ก็เป็นชุดผ้ามานะแล้วก็ใส่ลายตัววิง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 เกรดอันนี้มา แต่ก็จะมีรายละเอียดของไมเคิลเนี่ยก็จะมีป้ายอันนี้เป็นเหมือนชุดตำรวจ police badge อยู่ตรงนี้นะครับ ไหล่ซ้ายนะฝั่งขวาก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวผ้าพันแขนตรงนี้สีดำแล้วก็มีตัวดาวปักอันนี้มา คือรายละเอียดเก็บมาครบนะครับนะเปิดตรงนี้ออกมาตรงนี้เป็นกระดุมเขามีเม็ดกระดุมสำรองมาให้ด้วย 2 เม็ดแสดงว่ามันสามารถถอดได้นะกระดุมนะแต่ต้องค่อยๆ ผมว่ามันเป็นกระดุมจริง แต่ขอไม่แกะแล้วกันนะข้างในมันจะมีชุดอีกหนึ่งชุด เดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นสีทองนะครับ พับออกมานะก็เป็นชุดผ้า นี่จะเป็นชุดเดียวกลับมาตรงนี้เป็นสูทที่เป็นเหมือนนะกางเกงในอยู่ด้านนอกนะครับ ที่เราเห็นกันสีทองนะแล้วเหมือนตองรัดขึ้นมาตรงนี้เป็นสายรัด strap นะครับ แล้วก็กางเกงสีดำธรรมดาผ้าเรียบๆนะมี detail ปักเป็นเหมือนกระดุมตรงนี้ลายมา เก็บมาครบครับ เสื้อข้างในสีทองตรงนี้เป็นเหมือนแขนยาวมาเลย 2 ชั้น ชุดโอเคเลยนะถกขึ้นมาเจอรายละเอียดอย่างนี้ ถือว่าเยี่ยม แล้วก็ถุงเท้าสีขาวแน่นอน Michael Jackson นะครับ ขึ้นมา ขึ้นมาสูงเลย ขึ้นมาสูงเลยถึงเข่าเลยคุมทั้งหน้าแข้งเลยเข็มขัดอย่างนี้ถือว่าแจ๋วนะไม่ได้แค่ใส่มาตรงข้อเท้านะครับ แล้วก็เป็นรองเท้านะหนัง slip on แต่ไม่ได้เป็นหนังจริงนะครับ เป็นอารมณ์พลาสติกทำสีมานะใต้เท้าตรงนี้ก็คือรองเท้าเหมือนซ่อนแม่เหล็กเอาไว้อย่างที่เห็นเมื่อกี้ อีกหนึ่งรายละเอียดก็คือนี่เลยครับ ear monitor นะ ติดตรงนี้น่าจะเป็น velcro ครับนี่เลยใช่แล้ว แควกแควกนะครับ มีเครื่องอยู่ข้างในจริงๆ มีเสาอากาศนะเท่ นี่เฮ้ยเอาออกมาได้ เดี๋ยวฟึบเป็นแม่เหล็กอ่ะโอ้โหนิดๆหน่อยๆก็ใส่มา InArt อันนี้เจ๋ง ออกมาดูรายละเอียดกันซิชัวร์หรือเปล่า ไม่มีแบรนด์นะครับอันนี้นะก็สีดำเรียบๆแต่เก๋อันนี้แล้วก็ติดกลับเข้าไปชูฟตรงนี้ไม่แน่ใจผมน่าจะมีสายไฟเมื่อกี้เห็นที่หัวย้อนมาจะให้มาเสียบตรงนี้ด้วย ชอบมากเป็นกล่องพลาสติกแบบใส่มากันกระแทกเลยนะดูแบบว่ามีราคานี่เลย InArt ฟุบเปิดขึ้นมาอู้หูโอ้โห หน้าคือใช่ สวยมากครับ ตา โอ้โห คือ Queen Studio อะแววตรงแววตา คาง ผิว สี โอ้โห สวยเกิน นะ แล้วก็ทรงผมไม่ใช่ผมจริงนะ เออ ไม่ใช่ผมจริงนะครับ ถ้าเกิดเป็น1ต่อ1อ่ะ จะเป็นผมจริงนะแล้วก็ headset ตรงนี้ แล้วก็มีสายไฟอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเสียบที่ตัว receiver ฟึบอ๋อ นี่ไง มันก็จะเป็นแป้นใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย ไม่ใช่บอจอยนะครับ ก็ที่มากับตัวก็ไม่ต้องแกะออกนะ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมฟึบแบบนี้อึ๊บลงล็อกปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไมเคิลตา ตา ตาทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ตกใจหลอนเลยอยู่ดีๆตาขยับ เอ้ย ตามันขยับได้ด้วย ก็คือลูกตาสามารถขยับได้ นี่เลย ไมเคิลทำตา นะ เขเหลๆ <laughs> ดีมากอ่ะ อันนี้คือลูกเล่นสุด โอ้เราโพสท่าแล้วก็มาขยับตาได้นะครับ แต่คราวนี้เวลาใส่ตัวคอเข้าไปจอยเมื่อกี้มันโดนนะ ก็ต้องค่อยๆอย่างนั้น ฉะนั้นนะ อันนี้ตรงๆไว้ก่อน แอบหลอนเลย อ่ะ คราวนี้มาลองดูจุดขยับนะครับผมนะไมค์ก็พวกนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เหมือนแบบลวดเล็กๆ ก็ดัดได้ให้ตรงกับปาก หัวใส่เข้าไปแล้วก็นะ ก็หมุนได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับเอียงก้มได้นะครับ แขน ดูสินี่ ยกขึ้นมา ถ้ากางแขนเสื้อก็จะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะก็แอบแบบแปลกๆ น่าเกลียดหน่อยถ้ากางแขนอย่างนี้ปุ๊บ แต่หมุนนะ ก็จะติดแจ็คเก็ตหน่อยตรงๆ หมุน 360 ก็จะยากหน่อยนะ อย่างนี้เสื้อก็จะย่นๆนะครับ ข้อศอกอึฟอึฟอึฟงอได้ โอเค แน่นอยู่จุดขยับนะจึ๊ดโอเคเลย นี่จึ๊ดชุดจึ๊ดตึ๊ดตึนตึนตึนโอ้ยเหมือนเกิน <laughs> นะครับ อ่ะ คราวนี้เอวอึ๊บอ่ะ มีก้มได้นิดนึง เอ็นหลังได้ อ่ะ ได้เยอะอยู่นะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้หน่อย อ่ะ ก็ body มาดีเลยนะครับ ตรงขาไม่มียงไม่มียืดอะไรนะ กลาง ไม่ได้ 180 นะครับ เพราะว่าติดกางเกงตึงแล้วนะ มันต้องตึงจริงๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สวย เตะหน้าเตะหลังก็ไม่ได้ 180 ไม่ได้ 90 องศานะครับ ฉีกได้นิดหน่อยนะ เออฟึบเข่าอ่ะงอได้นะครับ แข็งแรงตืดตืดอ่ะเท้า ข้อเท้ามีกระดกหน้าหลังได้นะครับ แต่หมุนไปข้างๆไม่มีนะครับผมนะก็ถ้าไมเคิลยังไงนะ กระโดดจิกเท้าจุดแต่แม่เหล็กไม่อยู่นะ แต่ทำได้ แต่ต้องอยู่กับขาตั้งจุดอะไรอย่างนี้ เอ๊ะก็ pose ได้แล้วนะหลายท่าเลยท่าตรงท่าเต้นอ่ะคราวนี้เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ให้ครบก่อนครับทีนี้ เข็มขัดครับผมอารมณ์เนี่ย ก็เป็นเหมือนแบบว่าเหล็กบางๆนะเออแต่ตรงนี้เหมือนเป็นพลาสติกนะมีน้ำหนักนะที่เป็นตาสัญลักษณ์เนี่ยรอบเลยนะครับ จะเป็นน่าจะแม่เหล็กดูดแหละใช่แล้ว เราก็ใส่เข็มขัดเข้าไป แล้วก็อีกหนึ่งเส้นครับจะยาวกว่าใกล้เคียงกันจะมีรายละเอียดตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงบ่าละมั้ง ใช่ไหม ข้างนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เหรอ แล้วเราก็พันฟึบใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมแหมตรงนี้มันต้องเป็นเชือกมัดนะ ไม่รู้มัดยังไงถึงจะสวยเหมือนกันเก็บนะยังแปลกๆอยู่ น่าจะทำเป็นแม่เหล็กมาเลยก็ได้นะครับผมนะก็จะประมาณนี้แล้ว นี่เลยฟูฟเกือบครบเต็มองค์แล้วนะครับ คราวนี้เหลืออีกหนึ่งชิ้นก็คือ แว่นกันแดดนั่นเองนะครับ กล่องมาบอกว่าให้ push เปิดตรงนี้ฟึบนี่เลย แว่น เท่มากเงามาด้วย ใส่ก็เท่ ไม่ใส่ก็หล่อนะเห็นดวงตาเพราะตามันสวยอะโอ้ว้าวครับ อ่ะ เปลี่ยนมือเล่นต่อสิ คราวนี้ลองถอดมือครับ อ่ะ ข้างที่เป็นแขนติดมาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบผ้าพันมือพันแขนของไมเคิลนะ แต่เป็นพลาสติกนะครับทำมาเรียบร้อยเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งมือซ้ายเนี่ยจะถอดเปลี่ยนได้แค่มือนะครับ ตรงนี้ เพราะว่า part ที่เขาให้เอามา 4 ชิ้นนะที่เป็นมือคือมือซ้ายหมดเลยเนาะแล้วก็ part มือขวาที่ให้มาที่เป็นแขนขวามีผ้าพันนะไมเคิลจะพันแต่ข้างขวาอย่างเดียว รู้สึกว่าจะอย่างนั้นนะก็จะเป็นนี้นะมือขวาหมดเลยชึบนะอันนี้มือรู้สึกว่าจะเป็นมือกุมเป้าแหละ ใช่เลยป่ะ ใช่ นี่ไงชึบ นะ เวลาไมเคิลกุมเป้าท่านี้อึฟนะเสียดายปากอ้าไม่ได้อยู่อย่างนี้ กางขา ย่อตัวหน่อยใช่ไหมแล้วก็อีกมือหนึ่งต้องยกขึ้นไป อ้าวยังไงเนี่ย แขนยืดยืด นี่ นะแล้วก็งอขา ท่าสาวกรีด นี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไกลละไกลละชึบ ใช่หรือยัง อ้าว ดึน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  <laughs> สนุกละทีนี้นี่เลยนะจัดท่าไมเคิลได้เต้นโอ้โห เหมือนมากเท่มาก ว้าวอ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองเปิดไฟเวทีดูกันครับ Stage on แล้วครับผมนี่เลยไฟแผงข้างหลัง โอ้สวยมากนะแล้วเจอเสื้อวิงวิงเข้าไป ช่วยเลย ว้าวมากที่จะไม่ชอบก็คือมันมีสายไฟที่มันจะต้องเสียบข้างบนนี่แหละ ถ้าเราเอากล่องวางแนวนอนมันก็จะเตี้ยๆไปหน่อย นะ ต้องไมเคิลไม่อยู่บนฐานก็จะแปลกๆอีก นะครับ นิดนึงนะครับเขาไม่ได้ใส่ฐานมากล่องแต่มีมาให้เล่นอย่างนี้ก็ถือว่าว้าวแล้ว นะแล้วก็สายไฟต้องเป็น สาย Type C to Type A นะ C to C ไม่ได้ด้วยแล้วก็หัวอะแดปเตอร์ห้ามเป็น fast charge ด้วยไม่งั้นเปิดไม่ติดเสียบแล้วติดเลยไม่มีสวิตช์ on off นะครับสำหรับตัวไฟด้านหลัง ก็ถือว่าสวยถูกใจมากๆครับผมนะไม่มีที่ติเลยไม่รู้จะติอะไรว้าวจริงๆตัวนี้อุปกรณ์ให้มานะตัวโมเดลสีหน้าตาชุดเชิ้ตนะแค่รอดูอนาคตต่อไปเจออากาศบ้านเราจะเป็นยังไงนะสำหรับชุดผ้าชุดนี้นะครับส่วนใครที่อยากได้นะก็เนี่ยเหมือนเป็นล็อต2ที่เขานะทำเพิ่มออกมาแล้วก็ลองไปหาดูนะครับน่าจะยังจัดกันได้อยู่นะสำหรับ Dangerous นะครับ Michael Jackson ชุดนี้แล้วก็ Smooth Criminal นะครับไป pre-order กันได้ของมาปีหน้าเดี๋ยวของมาถึงแล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวนี่แหละเดี๋ยวจะทำ section โซนใหม่ที่ ten cave นะเป็น Michael Jackson นะครับก็รอติดตามชมกันไปได้เรื่อยๆเลยที่นี่ครับ DJ Ten Smith Channel ไปแล้วทุกคน Peace.